บทที่140อย่าคิดถึงผู้หญิงที่ไม่ใช่ของคุณ ต่อให้เข้าใจดีถึงความใจร้ายของคุณนายเฉินคนนี้แต่การได้ยินคำพูดดูถูกจากคุณนายเฉินอีกครั้งในใจของซูโยอีก็ยังคงไม่เคยชินเสียที น่าจะเป็นเพราะว่าเธอยังไม่แข็งแกร่งมากพอ ซูโยอีหายใจเข้าลึกๆระงับความโกรธที่กำลังพลุ่งพล่านก่อนที่จะมองไปยังรปภ.ทั้งสองคน ยืนนิ่งอยู่ทำไมลากเธอออกไป คุณนายเฉินที่เห็นสถานการณ์ไม่ดีจึงได้กอดซูโยอีเอาไว้ เธอจะทำอะไรฉันเป็นแม่สามีของเธอนะเธอกล้าทำกับฉันแบบนี้เหรอ ก็ดีพวกคุณดูเอาไว้ว่าซูโยอีคนนี้โหดเหี้ยมมากแค่ไหน ตอนนี้ไต่เต้าเข้าหาลู่เฉินผู้สูงส่งจนไม่สนใจมองคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนหน้านี้ซะแล้ว ซูโยอีถูกคุณนายเฉินกอดเอาไว้อย่างแน่นหนาจนรู้สึกคลื่นไส้ การทำร้ายเธอด้วยการกระทำเช่นนี้ทำให้หญิงสาวไม่สามารถเพิกเฉยได้แม้ว่าอยากจะเพิกเฉยก็ตาม เจ้าจิ้งจอกเน่ารีบคิดหาวิธีเอาเธอออกไปที เจ้าจิ้งจอกเองก็เกลียดคุณนายเฉินเหมือนกัน มันจึงโบกอุ้งเท้าขึ้นกระแสไฟพุ่งเข้าใส่ร่างของคุณนายเฉินในทันที ฝูงชนที่เห็นว่าหญิงชราล้มลงกับพื้นอย่างหมดแรงก็ตกใจ เกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่ว่ายายแก่นั่นเป็นโรคร้ายอะไรหรอกนะ สวรรค์หญิงชราคนนี้น่ากลัวมากถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็คงจะต้องโทษผู้หญิงคนนี้กับบริษัทแล้วแหละ แต่พวกเราก็เห็นกันหมดแล้วผู้หญิงคนนั้นยังไม่ได้ทำอะไรเลยเธอเข้าไปกอดผู้หญิงคนนั้นและล้มลงไปเอง รีบเข้าไปดูกันเถอะ ด้านซูโยอีที่แค่อยากให้คุณนายเฉินปล่อยเธอไปไม่ได้อยากทำร้ายเธอยืนตกตะลึงอยู่ไม่ห่าง เจ้าจิ้งจอกเน่าทำไมเธอไม่ขยับตัวแล้วล่ะ แต่ท่าทางของเจ้าจิ้งจอกเน่าดูเกรงๆคือว่าฉันใช้แรงมากไปหน่อยแต่คุณไม่ต้องกังวลใจไปอีกไม่นานเธอก็ตื่นแล้ว เป็นงั้นก็ดี ซูโยอีโค้งตัวลงเพื่อดูสถานการณ์ทันใดนั้นมีคนตะโกนขึ้น แม่ เฉินเฉินแหวกฝูงชนเข้ามาด้วยท่าทีรีบร้อนและรีบเข้าไปด้านข้างของคุณนายเฉิน ซูโยอีคุณทำอะไรทำไมแม่ถึงล้มลงอยู่กับพื้น เขากอดแม่เอาไว้ในอ้อมแขนและส่งเสียงเรียกแล้วเรียกอีก ซูโยอีก้าวถอยหลังไปสองก้าวและตั้งใจที่จะไม่อธิบายใดๆเพราะเห็นว่าไม่จำเป็น ในเมื่อลูกมาแล้วก็ดีเขาจะได้พาผู้หญิงใจร้ายคนนี้ออกไป เฉินเฉินเงยหน้าขึ้น ซูโยอีคุณจะทิ้งไปแบบนี้เลยงั้นเหรอไม่ว่าจะพูดยังไงครั้งหนึ่งพวกคุณก็เคยเป็นแม่สามีกับลูกสะใภ้กันนะ ตอนนี้เรื่องราวความทรงจำในอดีตสักนิดก็ไม่มีเหลืออยู่เลยหรือไง เรื่องราวในอดีต ซูโยอีได้ยินแบบนั้นก็อยากหัวเราะออกมาเธอกับคุณนายเฉินเคยมีความทรงจำในอดีตอะไรกันด้วยเหรอ ตั้งแต่ที่เธอแต่งงานเข้าบ้านตระกูลเฉินไปคุณนายเฉินก็มีแต่ท่าทางเหยียดหยามและเอาแต่ตะโกนสั่งเธอ คำพูดที่ให้เกียรติหรือความเคารพก็ไม่เคยมีอยู่เลยสักนิด และไม่เคยทำอะไรให้เธอเลยสักอย่าง ถ้าไม่ใช่เพราะเฉินเฉินความสัมพันธ์ระหว่างคุณนายเฉินกับซูโยอีคงแย่กว่าคำว่าคนแปลกหน้าเสียอีก แต่เฉินเฉินกลับกล้าพูดออกมาได้ถึงเรื่องราวในอดีต หรือว่าในสายตาของเขาภรรยาและแม่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เหมือนกับคนในครอบครัวเดียวกันที่รักกัน ซูโยอีตอบกลับอย่างเย็นชา คุณเอาเวลามาพูดว่าฉันไปส่งเธอที่โรงพยาบาลดีกว่าไหมถ้ายังชักช้าอยู่แบบนี้อาจจะไม่ทันกันนะ ว่าจบเธอก็เดินหันหลังและจากไป สักพักคุณนายเฉินค่อยๆตื่นขึ้นเมื่อเห็นว่าซูโยอีกำลังจะจากไปจึงคลานไปและกอดขาเธอเอาไว้ เธอยังไปไม่ได้ถ้าไม่เอาห้องของลูกชายฉันคืนมาก็อย่าคิดจะไปไหน ซูโยอีไม่เข้าใจจริงๆเธอกับเฉินเฉินหย่าร้างกันไปตั้งนานแล้วทำไมคุณนายเฉินถึงยังมาหาเธอด้วยเรื่องห้องอยู่อีก แต่ซูโยอีไม่ได้หัวอ่อนอย่างที่เธอคิดอยากได้ห้องนั้นเหรอฝันไปเถอะ คุณป้าเฉินคะถ้าคุณมีหลักฐานยืนยันว่าห้องนั้นเป็นของคุณก็ไปฟ้องศาลว่าฉันยักยอกทรัพย์ แต่ถ้าไม่มีก็ไปซะต่อให้คุณร้องตะโกนจนดังไปทั่วฟ้าก็ไม่มีประโยชน์อะไร เฉินเฉินมองแม่ของตัวเองที่นอนอยู่กับพื้นด้วยท่าทางราวกับกำลังขอร้องซูโยอีอยู่ซึ่งเป็นท่าทางที่ดูไม่ค่อยดีนัก แม่ลุกขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมาแล้วพวกเรามาคุยกัน คุณนายเฉินกลับไม่ยอม ถ้าปล่อยคนชั่วไปมันก็หนีกันพอดีเพราะแกที่ใจดีเกินไปตอนที่หย่ากันเธอมีสิทธิ์อะไรมาแย่งห้องของแกไป ตอนนี้แกมีหนี้อยู่หลายล้านถ้าไม่เอาห้องกลับมาจะทำยังไงหรือจะต้องให้แกไปเข้าคุก คุณนายเฉินที่ควบคุมความเศร้าและความโกรธเอาไว้แต่พอพูดถึงลูกชายก็ร้องไห้ออกมา ซูโยอีรู้สึกสับสนเป็นหนี้หลายล้าน บริษัทเล็กๆของเฉินเฉินจะติดหนี้มากมายขนาดนี้ได้อย่างไร เฉินเฉินรู้สึกขายหน้า แม่พวกเราค่อยกลับไปคุยกันมันจะต้องมีวิธี ซูโยอีไม่รู้ว่าตัวเองควรมองสถานการณ์ตอนนี้ด้วยความรู้สึกยังไง ผู้ชายคนนี้ที่ครั้งหนึ่งเคยดูสูงส่งในสายตาของเธอแต่ตอนนี้แสงสว่างรอบๆตัวเขากลับค่อยๆดับลง เมื่อมองเขาตกที่นั่งลำบากเธอไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขหรือรู้สึกเห็นอกเห็นใจเลยแม้แต่น้อย นี่พวกคุณกำลังทำอะไรกันอยู่ เสียงเย็นชาดังขึ้น ซูโยอีมองไปด้วยความประหลาดใจทำไมลู่เฉินถึงกลับมาวันนี้ล่ะ ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้เหรอรปภ.ทั้งสองคนมองลู่เฉินด้วยใจสั่นและเรียกเขาเบาๆ ประธานลู่ครับ ดวงตาของลู่เฉินเต็มไปด้วยความไม่พอใจ ให้สองคนนี้ขวางทางเดินของเราได้ยังไงพวกคุณเป็นถึงพนักงานรักษาความปลอดภัยแต่มัวทำอะไรอยู่บริษัทไม่ได้จ้างให้คุณมาเล่นสนุกนะ ขอโทษครับประธานลู่ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดำเนินการอย่างรวดเร็วและเดินไปยังด้านหน้าของเฉินเฉินในทันที คุณครับเชิญคุณพาคุณแม่ของคุณออกไปด้วยครับ ซูโยอีใช้แรงนิดหน่อยเพื่อให้หลุดพ้นจากเงื้อมือของคุณนายเฉินและเดินไปยังลู่เฉินโดยไม่หันกลับไปมองอีก เฉินเฉินมองแผ่นหลังของซูโยอีและมองไปยังผู้ชายที่ดูเหมือนกับเทพพระเจ้าคนนั้นความมั่นใจในตัวเองก็หายไปในทันที นี่คืออาณาจักรของเขา และซูโยอีก็เป็นผู้หญิงของเขา แม่พวกเราไปกันเถอะ คุณนายเฉินยังคงไม่ยอม ไม่คนรักของยายผู้หญิงสารเลวนั่นมาแล้ว พวกเราต้องใช้โอกาสนี้ข่มขู่มันนะ จู่ๆลู่เฉินก็เดินเข้ามาใกล้ๆทั้งสองโดยไม่รู้ตัวบรรยากาศรอบตัวเขาดูกดดันอย่างอธิบายไม่ได้ คุณนายเฉินรู้สึกหวาดกลัวกับบรรยากาศที่น่าเกรงขามจนตัวแข็งทื่อ ลู่เฉินก้มลง คุณป้าครับผมขอแนะนำให้คุณรีบไปดีกว่านะเงินหลายล้านที่ลูกชายของคุณเป็นหนี้นั้นเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่หากยังจะอยู่ที่นี่ต่ออีกเพียงวินาทีเดียวผมสามารถจับเขาเข้าคุกได้เลยนะครับ สีหน้าของเฉินเฉินดูอับอายแต่กลับไม่กล้าตอบกลับอะไรได้แต่ดึงแม่ของตัวเองให้เดินออกไปข้างนอก ลู่เฉินเอามือข้างหนึ่งไว้ในกระเป๋า หยุดก่อนส่วนคุณต่อไปนี้อย่ามาให้ซูโยอีเห็นหน้าอีกและอย่าคิดถึงผู้หญิงที่ไม่ใช่ของคุณ ซูโยอีดูลู่เฉินจัดการกับสองคนนั้นอย่างเงียบๆแต่ในใจกลับรู้สึกไม่ค่อยดีจึงเดินไปดึงมือเขามา เป็นอะไรไปคะ ลู่เฉินจับมือเธอกลับแต่ไม่ตอบอะไรและดึงเธอให้ขึ้นลิฟต์ไปและตรงไปยังห้องทำงานของตน ด้านเลขาที่ยังดูอายุน้อยมองด้วยสายตาซุบซิบนินทาแต่ก็ถูกตักเตือนผ่านสายตาของลู่เฉิน ในขณะเดียวกันนั้นกลุ่มลับของบริษัทก็ได้รับข้อความหนึ่ง เรื่องใหญ่วันนี้ท่านประธานอารมณ์ไม่ดีใครจะเข้าไปหาก็รอไปก่อนแล้วกัน ทันทีที่เข้ามายังห้องทำงานลู่เฉินก็ปล่อยมือของซูโยอีและเดินไปนั่งลงบนเก้าอี้ที่โต๊ะทำงานอย่างหงุดหงิด รอบตัวปกคลุมไปด้วยความเคร่งเครียด ซูโยอีหวนคิดไปถึงเมื่อกี้นี้ว่าเธอกับเฉินเฉินก็ไม่ได้สัมผัสร่างกายกันสักนิดลู่เฉินคงไม่ได้กำลังหึงหรอกมั้ง งั้นเขาเป็นอะไรไป หรือเพราะว่านี่ทำให้เขาขายหน้าต่อสาธารณชน แต่การที่แม่สามีใจร้ายพาอดีตสามีมาสร้างความวุ่นวายที่บริษัทของแฟนคนปัจจุบันเรื่องนี้ก็ร้ายแรงจริงๆหลังจากคิดเรื่องต่างๆมากมายเธอก็ได้ยินเสียงทุ้มต่ำของลู่เฉินดังขึ้น คุณมานั่งก่อนสิ บทที่141ความสัมพันธ์อันใกล้ชิด ซูโยอีนั่งลงบนโซฟาอย่างเงียบๆและหยิบนิตยสารเล่มหนึ่งจากด้านข้างขึ้นมาแกล้งทำเหมือนว่ากำลังตั้งใจดู แต่ในใจกลับไม่ได้จดจ่ออยู่กับมันเลยสักนิด ยังไม่ทันจะได้พลิกไปหน้าที่สองนิตยสารก็ถูกดึงออกไปแล้ว น่าดูมากเหรอ เสียงทุ้มต่ำของลู่เฉินดังมาจากด้านบน ซูโยอีตกตะลึงไปครู่หนึ่งสายตามองไปยังนิตยสารจึงได้รู้ว่าหน้าที่เธอกำลังเปิดดูอยู่นั้นคือรูปภาพของนายแบบผู้ชายที่ท่อนบนเปลือยเปล่า ขนตรงหน้าท้องทอดตัวยาวจนเข้าไปถึงในกางเกงชั้นในดูน่าดึงดูดมาก ใบหน้าของซูโยอีเปลี่ยนเป็นสีแดงดวงตาพร่ามัวในทันทีแล้วรีบปิดนิตยสารและเก็บเข้าที่ตามเดิม ก็งั้นๆทั่วๆไป หญิงสาวพูดอย่างใจเย็นแต่กลับไม่เหมือนท่าทางของคนที่มีใจบริสุทธิ์เลยแม้แต่น้อย ลู่เฉินนั่งลงข้างๆพร้อมกับจับนิ้วมือของเธอไปเล่น ซูโยอีผมกำลังโกรธอยู่คุณยังมีอารมณ์ดูผู้ชายคนอื่นอีกเหรอ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความอันตราย ฉันไม่ได้กำลังดูผู้ชาย จากนั้นซูโยอีก็พูดต่อไม่ออกเพราะมาพูดเอาตอนนี้ก็เหมือนแก้ตัว แต่ทันใดนั้นซูโยอีกลับถูกลู่เฉินกดเอาไว้กับโซฟา ปลายจมูกของทั้งสองชนกัน ลู่เฉินสัมผัสริมฝีปากของเธอเบาๆก่อนที่จะกล่าวในลำคอ ผมจะลงโทษคุณ ซูโยอียังไม่ได้ทันได้คิดเลยว่าลงโทษอะไรเธอก็ถูกลู่เฉินประกบริมฝีปากเข้ามาแล้ว ริมฝีปากของเขาร้อนเผาและลิ้มระสิมฝีปากของเธออย่างอ่อนโยนราวกับว่ามันคือกลีบของดอกไม้ไม่ว่าจะบางเบาหรือรุนแรงรีบร้อนหรืออ้อยอิ่ง ผ่านไปสักพักลู่เฉินค่อยๆถอนริมฝีปากออกและจ้องไปยังริมฝีปากแวววาวของซูโยอีที่ชุ่มไปด้วยน้ำลายของเขาก่อนที่จะยิ้มออกมาอย่างพอใจ หลังจากนั้นก็จูบลงไปอีกครั้งอย่างไม่รู้จักพอ ช่วงเวลาที่ซูโยอีถูกลู่เฉินกดทับลงมาทั่วทั้งร่างกายของหญิงสาวแข็งทื่อมือทั้งสองข้างกำแน่นโดยไม่รู้ตัว หัวใจค่อยๆถูกความอ่อนโยนของลู่เฉินทำให้วุ่นวายจนเธอทำตัวไม่ถูก แต่ลู่เฉินกลับดูเหมือนยังไม่พอใจกับการลิ้มรสเพียงเท่านี้เขาเริ่มสำรวจไปยังส่วนที่ลึกลงไปอีกก่อนที่จะพบกับการขัดขวางของซูโยอี ลู่เฉินกัดลงไปที่ริมฝีปากของเธอซูโยอีทั้งเจ็บและตกใจเธอค่อยๆอ้าปากออกลู่เฉินจึงใช้โอกาสนี้ลิ้มรสให้ลึกซึ้งไปอีก และดันตัวเธอลงอย่างความเอาแต่ใจก่อนที่จะช่วงชิงอากาศในปากของซูโยอีไป เสียงน้ำลายเหนียวๆดังขึ้น ซูโยอีไม่สามารถหนีไปไหนได้จนต้องยอมแพ้ทำได้เพียงโอนอ่อนตามลู่เฉินราวกับพืชลอยน้ำที่ไหลมากลางสายฝนตกอย่างไร้ที่ยึดโยง ทำได้เพียงไหลไปตามกระแสน้ำ ไม่รู้ว่าผ่านไปนานมากแค่ไหนลู่เฉินจึงยอมหยุดการจู่โจมนี้และจูบลงบนหน้าผากไล่ไปถึงเปลือกตาของเธออย่างอ่อนโยน ที่ผ่านมานี้คุณคิดถึงผมบ้างไหม จู่ๆเกิดอาการจักจี้และร้อนชื้นขึ้นที่ติ่งหูของเธอ ซูโยอีที่ตอนนี้ถูกจูบจนมึนงงไปหมดลืมตาขึ้นพร้อมตอบกลับด้วยเสียงแหบเล็กๆคิดถึง เธอรอให้ลู่เฉินกลับมาในทุกวัน แต่กลับเขินอายที่จะพูดคำว่าคิดถึงออกมา ลู่เฉินได้ยินคำตอบนั้นก็ดูพึงพอใจมาก วันนี้ผมจะปล่อยคุณไป แต่ยังไม่ทันได้ลุกขึ้นกูอวีเฉิงและเลขาก็ผลักประตูเข้ามาและเห็นสถานการณ์เช่นนี้ ภาพของท่านประธานกำลังกดซูโยอีลงกับโซฟาทั้งสองมองหน้ากันอย่างรักใคร่ใบหน้าของลู่เฉินเต็มไปด้วยรอยยิ้มสดใส พอเห็นภาพนั้นสายตาของเลขาตัวน้อยก็เปล่งประกาย บ้าจริงนี่ฉันดูอะไรอยู่เนี่ย ยังกับได้รับชมการถ่ายทอดสดในสถานที่จริง กู่อวีเฉิงรีบปิดประตูลงราวกับสายฟ้าแลบ ขอโทษครับเชิญต่อได้เลย ซูโยอีที่เห็นทั้งสองคนกำลังเข้ามาแต่กลับรีบออกไปในทันทีใบหน้าของเธอเปลี่ยนจากความประหลาดใจเป็นความตกใจ เปลี่ยนจากความตกใจเป็นความลำบากใจและเธอคงไม่มีหน้าไปเจอคนอื่นแล้ว เธอใช้มือโอบรอบคอของลู่เฉินก่อนที่จะฝังตัวเองลงในอกของเขา ลู่เฉินรู้สึกเพียงว่าคนตัวเล็กที่อยู่ใต้ตัวของเขานั้นทั้งนุ่มและร้อนเผาเขาก็รู้สึกไม่พอใจเล็กน้อยที่ถูกขัดจังหวะ เขาลูบหัวของซูโย่เบาๆ ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณก็ชิน ชิน นี่คือคำที่เขาควรพูดออกมาเหรอ ซูโย่อีโผล่หัวออกมาด้วยความโกรธ เป็นเพราะคุณเลย ที่บ้านมีพื้นที่ออกจะกว้างทำไมไม่กลับไปจูบที่บ้านล่ะ ดีจริงๆขายหน้าทั้งทีก็ต้องเป็นที่บริษัทอีก ยังไม่ทันไรลู่เฉินจูบลงไปยังริมฝีปากของเธออีกสองครั้งหลังจากนั้นก็ดึงให้ซูโย่อีลุกขึ้นก่อนที่จะกอดเธอไว้ในอ้อมแขน เพลิดเพลินกับการสัมผัสที่ใกล้ชิดและร้อนแรงเมื่อครู่ ผมคิดถึงคุณเลยกลับมาก่อนล่วงหน้า ในใจของซูโยอีมีความสุขมากไม่ต้องสงสัยเลยว่าถ้าเธอมีหางมันก็คงจะกำลังตั้งขึ้นและกระดิกไปมาแล้ว คุณโกรธเรื่องอะไร ลู่เฉินคลอเคลียเบาๆที่หูของเธอ ไม่โกรธแล้ว ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตอนที่เขาเห็นซูโยอีสบตากับเฉินเฉินลู่เฉินรู้สึกไม่พอใจมาก เขาเกลียดในทุกๆความเกี่ยวข้องกันระหว่างสองคนนี้หรือแค่ให้มาอยู่ในพื้นที่เดียวกันก็ไม่ได้ แต่เขาเข้าใจว่านี่ไม่ใช่ความผิดของซูโยอีเขาไม่สามารถระบายอารมณ์ใส่เธอได้ ดังนั้นหลังจากตระหนักได้ถึงอารมณ์ร้ายที่อาจปะทุได้ทุกเมื่อของตัวเองแล้วเขาจึงให้เวลาสงบจิตสงบใจกับตัวเอง ให้คนขับรถไปส่งคุณนะผมยังมีเรื่องที่ต้องจัดการ หลังลงเครื่องบินมาได้ไม่นานลู่เฉินโทรศัพท์ติดต่อหากู่อวีเฉิงว่า10 โมงให้มาที่ห้องทำงานเพื่อหารือเรื่องงาน ไม่งั้นกู่อวีเฉิงคงไม่มีทางเข้าห้องทำงานมาโดยที่ไม่เคาะประตูแน่นอน ซูโยอีพยักหน้า ค่ะ พูดจบก็พูดขึ้นต่อ คุณต้องไปส่งฉันที่ชั้นล่าง ตอนนี้เธอไม่กล้าออกไปข้างนอกเพียงคนเดียวเพื่อไปพบกับสายตาซุบซิบของเลขาหรอกนะ ลู่เฉินควรจะต้องตามเธอออกไปด้วยกันเพื่อช่วยเธอยับยั้งสายตาชั่วร้ายจากคนในบริษัท บ้านเก่าแถวชานเมือง เฉินเฉินพาแม่ของตัวเองกลับมาถึงบ้านพ่อกำลังนั่งอยู่บนรถเข็นและมองพวกเขาเข้ามาก่อนจะถามขึ้นอย่างรีบร้อน เป็นยังไงบ้างยืมเงินมาได้ไหม เฉินเฉินมองแม่ด้วยความไม่พอใจ แม่แม่ไปพูดอะไรกับพ่อบอกว่าแม่จะออกไปหาเงินเหรอ วันนี้เธอแอบไปหาซูโยอีเพื่อก่อกวนถึงที่เทียนฉีเอนเตอร์เทนเมนต์ ทำให้เขาต้องขายหน้า คนที่เขาไม่อยากให้มาดูถูกมากที่สุดคนคนนั้นก็คือซูโยอี แต่คุณนายเฉินกลับไม่สำนึกผิด แกยังช่วยพูดแทนคนชั่วๆแบบนั้นอีกเหรอถ้าไม่ใช่เพราะเธอแกคงไม่มีทางตกต่ำมาถึงขั้นนี้ได้หรอก เฉินเฉินลูบหน้าผากอย่างช่วยไม่ได้ แม่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับโยอี เห็นได้ชัดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมีคนวางกับดักเอาไว้ตั้งใจที่จะกลั่นแกล้งเขา อย่างแรกในนามของบริษัทอิงเสวียนโวผินได้พูดคุยกับเขาเกี่ยวกับความร่วมมือมูลค่าหลายสิบล้าน และไม่ลังเลเลยที่จะฝากเงิน1 ล้านเข้าไปในบัญชีของบริษัทเฉินอี้เพื่อให้เขาติดกับดัก เมื่อรอจนเขาเซ็นสัญญาการผลิตกับทางโรงงานสำเร็จแล้วของเล่น 700,000 ชิ้นเริ่มผลิตอย่างเต็มกำลัง พอผลิตไปได้เกินครึ่งโรงงานก็ต้องการจัดสรรเงินอีกครึ่งหนึ่งเฉินเฉินจึงทำได้เพียงเอาบริษัทไปจำนองไว้ด้วยเงิน5 ล้าน หลังจากนั้นก่อนวันส่งมอบสินค้าคนของบริษัทอิงเสวียนโยผินกลับติดต่อไม่ได้ เฉินเฉินนำสัญญาและไปยังบริษัทอิงเสวียนโยผินด้วยตัวเองเพื่อหาคนที่จะรับผิดชอบแต่พวกเขากลับบอกว่าไม่เคยเซ็นสัญญาฉบับนี้มาก่อน ชื่อที่เซ็นเป็นของปลอมสัญญาก็เป็นของปลอมคนที่มาคุยเรื่องสัญญาล้วนเป็นตัวปลอมตั้งแต่ต้น เขาโง่เองที่ไม่เคยสงสัยอะไรมาก่อนเลย เฉินเฉินไปแจ้งความที่สถานีตำรวจแต่ตำรวจกลับดูไม่กระตือรือร้นเลย แม้ว่าคนที่หลอกลวงจะปลอมแปลงสัญญาแต่ก็ไม่ได้หลอกเอาเงินของเฉินเฉินไป หนี้สินในปัจจุบันนี้ของเขาคือการเป็นหนี้ธนาคารเป็นหนี้โรงงานและมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคนที่มาหลอกลวงเขาเลยแม้แต่น้อย เขากู้เงินธนาคารมา5 ล้านบาทต้องจ่ายงวดสุดท้ายให้โรงงาน2 ล้านบาท นอกจากได้รับกองของเล่นขนาดใหญ่แล้วเฉินเฉินก็ไม่ได้อะไรกลับมาอีกเลย หากไม่มีเงินไปคืนธนาคารก็คงจะไม่มีบริษัทเฉินอี้อีกต่อไป เรื่องทั้งหมดจะไปโทษใครไม่ได้นอกจากตัวเขาเองที่โง่เชื่อใครง่ายๆบทที่142ดูเดือดมาก ในที่สุดคุณแม่เฉินที่พยายามเก็บทุกอย่างเอาไว้ก็ทนไม่ไหวจนต้องร้องไห้ออกมา ลูกชายแกเองก็อยากทำร้ายใจของแม่เหรอฉันกับพ่อของแกอาศัยอยู่ในชนบทมาตลอดชีวิตมันไม่ง่ายเลยที่จะตั้งตารออนาคตอันสดใสของแก ตอนนี้แกยังเป็นหนี้อีกมากถ้าไม่เอาห้องนั้นกลับมาพวกเราจะทำยังไงจะให้กลับไปที่ชนบทเหรอ ไม่รู้เหรอว่าคนเหล่านั้นพูดถึงพวกเราลับหลังยังไงบ้าง เฉินเฉินมองไปยังผมสีขาวของแม่ที่ร้องไห้จนน้ำมูกน้ำตาไหลความแก่ชราของพ่อและโรคภัยไข้เจ็บ ถ้าเขายังเป็นอย่างนี้ต่อไปครอบครัวนี้จะต้องพังทลายแน่นอน จู่ๆในหัวของเฉินเฉินมีความคิดหนึ่งแวบเข้ามาหรือเขาควรไปหาเหอมี่มี่เพื่อขอยืมเงิน แม้ว่าทั้งสองคนจะทะเลาะกันจนแตกหักแต่เขารู้ว่าเหอมี่มี่รักเขาสิ่งที่สำคัญก็คือครอบครัวของเหอมี่มี่สามารถมีเงินให้เขาได้ถึง7 ล้าน เฉินเฉินก้าวไปข้างหน้า2 ก้าวก่อนที่จะช่วยประคองให้แม่นั่งลงบนเตียง เรื่องเงินพ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมมีวิธีของผม พูดจบเขาก็เดินออกไป เฉินเฉินหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและกดยกเลิกการบล็อกเบอร์โทรศัพท์ของเหอมี่มี่ออกและกดโทรออก ได้ยินเสียงรอสายแค่2 ครั้งอีกฝั่งก็กดรับสาย เฉินเฉินไม่ได้รีบพูดขึ้นในทันทีในใจของเขาตอนนี้รู้สึกสับสนด้านหนึ่งก็อยากให้เหอมี่มี่เข้ามาช่วยแก้ไขสถานการณ์เลวร้ายของบริษัท อีกด้านหนึ่งเขาก็รู้สึกว่าตนกำลังทำอะไรที่ไร้ศักดิ์ศรีถึงขั้นแอบหวังว่าเหอมี่มี่จะไม่รับโทรศัพท์ด้วยซ้ำ เฉินเฉินนั่นคุณเหรอ เสียงของเหอมี่มี่ถามขึ้นมาก่อน ทั้งสองฝ่ายต่างเงียบไปครู่หนึ่ง เฉินเฉินถ้าเกิดว่าคุณไม่มีอะไรจะพูดกับฉันงั้นฉันวางสายแล้วนะอีกเดี๋ยวจะเข้าเรียนแล้ว เฉินเฉินลังเลแต่เมื่อได้ยินคำที่เหอมี่มี่พูดก็ยิ่งรู้สึกร้อนรน มี่มี่พวกเราเจอกันหน่อยได้ไหมผมมีเรื่องอยากขอให้คุณช่วย แต่ว่าคุณทิ้งแหวนมั่นไปแล้วตอนนี้พวกเรายังมีความสัมพันธ์อะไรอยู่อีกเหรอ น้ำเสียงของเหอมี่มี่ไม่พอใจ หรือคุณอยากจะขอคืนดีกับฉัน เฉินเฉินที่ถูกถามนิ่งไปครู่หนึ่ง แน่นอนว่าเขาไม่ได้หมายถึงการคืนดีกันแค่อยากขอยืมเงิน ไม่ใช่เรื่องนั้นพวกเรามาเจอกันก่อนเถอะ เหอมี่มี่สูดหายใจเข้า งั้นพวกเราก็ไม่ต้องเจอกันอีกแล้วไม่มีความหวังจะได้ไม่ผิดหวัง เฉินเฉินคุณบอกว่ามาหาฉันเพราะอยากให้ฉันช่วยในเมื่อคุณไม่ใช่แฟนของฉันแล้วทำไมฉันต้องช่วยคุณด้วย เสียงวางสายดังขึ้นเฉินเฉินรู้สึกราวกับว่าถูกตบหน้าอย่างแรง เขานั่งลงตรงเก้าอี้ที่อยู่ด้านข้างของชั้นวางดอกไม้มองกลุ่มคนที่พูดคุยและหัวเราะซึ่งอยู่ไม่ไกลมากนักด้วยความรู้สึกไร้ค่า ใช่สิมีสิทธิ์อะไร ใครจะยอมให้เงินของตัวเองไปง่ายๆกันล่ะ นั้นมันเงิน7 ล้านเลยนะ ตอนนี้เขาไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับเหอมี่มี่ทำไมตระกูลเหอต้องยอมช่วยเขาด้วย เฉินเฉินเอามือปิดใบหน้าด้วยความเจ็บปวดไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ประธานเฉิน จู่ๆก็มีชายร่างอ้วนสวมสร้อยทองเส้นใหญ่เรียกขึ้นอย่างไม่แน่ใจ เฉินเฉินเงยหน้าก็พบว่านั่นคือนักลงทุนที่เคยกินข้าวร่วมกันมาก่อนรูปร่างดูอ้วนท้วนสมบูรณ์สิ่งสำคัญก็คือชอบมั่วกับผู้หญิงไปทั่ว ตอนนั้นอีกนิดเดียวซูโยอีเองก็เกือบถูกเจ้าอ้วนคนนี้ลวนลามตอนอยู่ที่ร้านเหล้า ยิ่งไปกว่านั้นคือเจ้าอ้วนนี่ข่มขู่เขาด้วยเรื่องการลงทุนและให้ซูโยอีไปนอนกับตัวเอง แน่นอนว่าเฉินเฉินไม่ยินยอมเจ้าอ้วนคนนี้เลยไม่ได้ลงทุนกับบริษัทเฉินอี้ เฉินเฉินลุกขึ้นยืนมองดูผู้หญิงที่อยู่ในอ้อมแขนของเจ้าอ้วนนี่และยิ้มอย่างมืออาชีพ ประธานหลี่ไม่เจอกันนานเลยนะครับ มือของเจ้าอ้วนนี่วางไปทั่วเรือนร่างของผู้หญิงปากก็ไม่หยุดที่จะเยาะเย้ย ได้ยินมาว่าช่วงนี้คุณเป็นหนี้ธนาคารอยู่ไม่น้อยไม่ใช่ว่าบริษัทคุณจะเจ๊งไปแล้วเหรอ ใบหน้าของเฉินเฉินฝืนยิ้มต่อไปไม่ไหว ประธานหลี่ไม่ต้องสนใจกับเรื่องนี้หรอก เจ้าอ้วนคนนี้มองเขาขึ้นลงอย่างรังเกียจและพูดกับผู้หญิงในอ้อมแขน คนพวกนี้ดูแต่ภายนอกไม่ได้จะว่าไปแล้วภรรยาเก่าของคุณช่างเป็นคนที่น่าทึ่งจริงๆ ฮือน่าเสียดายตอนนี้ก็ตามลู่เฉินไปซะแล้ว ด้วยตำแหน่งที่แตกต่างกันเฉินเฉินจึงทำได้แค่มอง แต่กำปั้นกลับกำแน่น ประธานหลี่ผมมีธุระไม่รบกวนคุณแล้ว เขาหันหลังและเดินจากไป เขาเอาอะไรมานับว่าเป็นประธานเป็นหนี้ตั้งเยอะอีกไม่นานก็คงต้องนอนข้างถนน หญิงสาวพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงดูถูก ประธานหลี่หัวเราะเสียงดัง แบบนี้สิผมถึงชอบคุณมากที่สุด เฉินเฉินเดินไปอย่างไร้จุดหมายบนถนนสายใหญ่สักพักตอนที่ถือโทรศัพท์ขึ้นมาเขาก็รับรู้ถึงการยอมรับชะตากรรมและความท้อแท้อย่างอธิบายไม่ได้ นี่พวกเราแต่งงานกันเถอะ เป่ยซืออี้ผิน ทางขึ้นลิฟต์ซูโยอีพบว่ารองเท้าของซูหยินวางอยู่ตรงหน้าประตูเลยเดาได้เลยว่าเธอมาถึงแล้ว วันแรกที่ย้ายเข้ามาในบ้านนี้ซูโยอีก็บอกรหัสเข้าบ้านให้กับซูหยินเรียบร้อยและให้เธอมาได้ทุกเมื่อที่มีเวลา พอเปิดประตูออกก็พบกับซูหยินที่กำลังนอนเล่นโทรศัพท์อยู่บนโซฟาเมื่อได้ยินเสียงจึงลุกขึ้นนั่ง ที่รักในที่สุดเธอก็กลับมาแล้ว ซูโยอีเปลี่ยนรองเท้า ฉันไปบริษัทมาเพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาตัวเองในอนาคตและก็เซ็นสัญญากับรายการวาไรตี้ด้วย รายการไหน วัยรุ่นสู้ฝัน รายการเซอร์ไวเวลลงกิวหน้า ซูหยินจับจ้องไปยังริมฝีปากของซูโยอีก่อนที่จะส่งเสียงหัวเราะแบบหยอกล้อออกมา โยโย่พลังของแฟนหนุ่มอย่างประธานลู่นี่ใช้ได้เลยนะ พอได้ยินอย่างนั้นใบหน้าของซูโยอีก็แปรเปลี่ยนเป็นสีแดงแกล้งทำเป็นไม่รู้และพูดออกไปว่า อะไร จูบปากจนปากแตกไปหมดท่าทางจะดูเดือดมากเลยนะ ซูโยอีเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าลู่เฉินกัดปากของเธอและตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่นิดหน่อย คงไม่ใช่ว่าซูหยินมองเห็นหมดแล้วนะ ซูหยินพูดแซวอยู่พักหนึ่งและรู้ว่าเพื่อนของเธอขี้อายจึงไม่ได้แซวอะไรมาก ตอนนี้ผู้กำกับสวีกำลังเริ่มเตรียมละครเรื่องใหม่ฉันวางแผนว่าจะไปแคสติ้งบทในเรื่องนั้น ตอนนี้งานทั้งหมดของเธอถูกหัวจริงระงับเอาไว้ซูหยินจึงตัดสินใจว่าจะไม่นั่งรอเฉยๆอีกต่อไป เธอจะต้องเริ่มการโจมตีบ้าง ชื่อเต็มของผู้กำกับสวีก็คือสวีโหมเป็นหัวหน้าผู้กำกับภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ นอกจากเป็นคนเบื้องหลังแล้วยังเป็นคนที่มีอารมณ์ร้ายกาจมากเขาใช้งานคนโดยไม่สนใจตำแหน่ง ขอเพียงเหมาะสมกับบทบาทเขาก็จะรับไว้แต่ถ้าไม่เหมาะสมต่อให้เป็นเจ้าชายมาเขาก็ไม่สนเด็ดขาด และมีเพียงความดื้อรั้นแบบนี้เท่านั้นที่สามารถทนกับแรงกดดันจากหัวจริงได้ แน่นอนว่าซูโยอีเองก็เห็นด้วยหากสามารถถ่ายละครของผู้กำกับสวีได้ไม่ว่าจะมีชื่อเสียงระดับไหนก็ถือได้ว่าคุณเป็นคนที่โด่งดังแล้ว เหล่าผู้ติดตามต่างพากันเรียกนางเอกที่ผู้กำกับสวีใช้งานมาก่อนว่า ผู้หญิงของโหม ละครเรื่องอะไร รักในฝันดัดแปลงมาจากนวนิยายชื่อเดียวกัน นวนิยายโด่งดังมากได้รับความนิยมจากผู้คนมากมายบวกกับชื่อเสียงของผู้กำกับสวี หลังจากข่าวการสร้างละครเรื่องนี้เผยแพร่ออกไปก็ต่างถูกศิลปินจากบริษัทใหญ่ๆจับตามอง การแข่งขันอันดุเดือดโอกาสที่จะถูกเลือกก็น้อยมาก แต่ซูหยินก็ยังอยากไปลองดู ติง ประกาศภารกิจขอให้สู้จู่เข้าร่วมการแคสติ้งบทนางรองจากละครโทรทัศน์เรื่องรักในฝัน และประสบความสำเร็จในการรับบทบาทเข้าสู่ทีมถ่ายทำได้ เสียงของระบบที่หายไปนานดังขึ้นซูโยอีนิ่งไปสักครู่ก่อนจะตอบกลับ ระบบอยากให้เธอไปถ่ายละครเหรอ งั้นเธอก็จะกลายเป็นคู่แข่งของซูหยินน่ะสิ ซูโยอียืนคิดทบทวนอยู่ที่เดิมสักพัก หยินหยินคุณอยากเข้าร่วมแคสติ้งบทไหน บทกู้ชิงเฉิงที่เป็นนางเอก ยังดี ซูโยอีถอนหายใจออกมาและพูดขึ้น ฉันอาจจะไปเข้าร่วมแคสติ้งบทนางรอง เมื่อได้ยินว่าเธอจะเข้าร่วมซูหยินดีใจมาก งั้นก็ขออวยพรล่วงหน้าให้พวกเราสองคนผ่านการแคสติ้งและได้เล่นละครเรื่องเดียวกันนะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ควรต้องฉลองด้วยอาหารมื้อใหญ่